สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น Day 3 แล้วนะคะของการลดน้ำหนักของส้มนะคะ วันนี้นะคะก่อนทานอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ส้มก็จะทานผลไม้ก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ก่อนอาหารสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ส้มก็จะเริ่มทานมื้อเที่ยง โดยวันนี้นะคะ ส้มก็จะเลือกทานเป็นเกาเหลานะคะ มีทั้งเป็ดแล้วก็น่องไก่นะคะ อันนี้ก็คืออยากทานแบบอะไรที่มันแบบเผ็ดๆแซ่บๆบ้างนะคะ อันนี้ก็ทานหมดถ้วยนะคะ ถามว่าอิ่มไหมนะคะ ก็บอกเลยว่ายังไม่อิ่มนะคะ เดี๋ยวก็จะมีต่ออีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นเกาเหลานะคะ เป็นร้านโปรดที่ทำงานส้มนะคะ คือจะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะ ส้มก็ไม่ได้ปรุงเยอะนะคะ ก็เติมแค่พริกแล้วก็น้ำส้มนะคะ เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวน้ำซุปเนี่ยเขาจะมีความหวานแล้วก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ส้มก็จะไม่เติมตรงนั้นนะคะ แต่ว่าส้มก็จะเพิ่มไฟเบอร์ด้วยเป็นตัวมะระนะคะ ก็จะเพิ่มมะระนะคะ เป็นตัวไฟเบอร์เข้าไปนะคะ ความอยากเข้ามาครอบงำค่ะเพื่อนๆ ต่อจากนั้นส้มก็ทานเป็นตัวราดหน้าเส้นใหญ่นะคะ ซึ่งมันอร่อยมากนะคะ อดใจไม่ไหวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทานเป็นตัวพิซซ่านะคะ อันนี้ส้มทานไปแค่ 2 ชิ้นนะคะ